เนื่องจากตอนนี้มีเว็บไซต์ผิดกฎหมายแอบอ้างชื่อช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าและชื่อช่องกิ่งฟ้า two four six five Channel ซึ่งทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านระวังมิจฉาชีพทุกรูปแบบและมีสติรอบคอบในการรับข้อมูลบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ
ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า two four six five Channel นะคะต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็น Timeless นะคะเปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะภายใต้หัวข้อเดียวกันสำหรับ สิบสอง ราศีนะคะก็คือเรื่องใหญ่สำคัญอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในระยะเวลา สิบห้า วันต่อจากนี้นะคะถ้าท่านใดไม่อยากฟังตัวต้นคลิปสามารถกด skip ข้ามไปนาทีที่กิ่งฟ้าเขียนเอาไว้หรือกด time stamp ใต้ description นะคะอ่ะก่อนอื่นต้องมีการเกริ่นอย่างเช่นเดิมนะคะว่ากิ่งฟ้าทำนายโดยภาพรวมหรือเรียกว่า general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งฉะนั้นดูตรงนี้เป็นแนวทางเป็น guideline แต่เพียงเท่านั้นนะคะเพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้าฉะนั้นมารับกำลังใจดีๆจากไพ่หรือไพ่ต้องการที่จะเตือนอะไรก็กิ่งฟ้าก็จะทำนายตามนั้นนะคะสำหรับท่านใดที่อยากปรับความเร็วความช้าในการพูดของอาจารย์กิ่งฟ้ากิ่งฟ้าบอกเสมอไม่สามารถเปลี่ยนตัวตนตัวเองได้คือกิ่งฟ้าเป็นคนพูดแบบนี้มาตลอดสิบปีในการทำคลิป YouTube นะคะอ่าฉะนั้นตรงนี้มันจะมีฟันเฟืองด้านขวาบนของคุณใน YouTube นะคะกดเข้าไปแล้วก็กดไปตรง playback speed หรือว่าปุ่มปรับความเร็วความช้ากด speed ให้เร็วขึ้นช้าลงได้หมดเลยแต่ถ้าคุณโอเคกับ normal speed หรือ speed ปกติแบบนี้ไม่ต้องปรับใดๆทั้งสิ้นให้ดูต่อเนื่องกันเพลินๆได้เลยนะคะเพื่อไม่การเสียเวลานะคะเราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะมันจะเกิดขึ้นกับคุณในระยะเวลา
อะไรที่ค่ะ
สิบห้า วันต่อจากนี้ก็คือแล้วแต่ไพ่จะบอกเลยนะคะอ่ะเรามาเริ่มกัน Prosperity Healing Empowerment Fehu Raido Ingus Two of Wands, The World, The Death, The Tower, Three of Wands, Knight of Swords, Ten of Wands, Three of Pentacles โอเค ขอหยิบใบพิเศษหนึ่งใบถ้วนนะคะ อ่ะเป็นไพ่คำแนะนำก่อนที่จะเริ่มทำนายนะอ่ะขออนุญาตอ่านนิดนึงนะคะ If the relationship didn't work out, think of it as not meant to be นะคะเร็วๆนี้นะคะพลังงานไพ่จะบอกเลยคล้ายๆกับจริงๆคือคือคล้ายๆกับ The Death กับ Tower ขึ้นมาบางคนกลัวมากเลยพอไพ่สองใบนี้ขึ้นมาไม่ต้องกลัวค่ะกิ่งฟ้ามองเป็นเรื่องปกติมากมันเหมือนเป็นการสิ้นสุดจากอะไรบางอย่างนะคะเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่เพราะว่าพลังงานใบอื่นๆคือดีมากนะคะฉะนั้นอย่าไปกลัว คนเราจะกลัวการเปลี่ยนแปลงกลัวการขับเคลื่อนไปข้างหน้ามันไม่ใช่นะคะฉะนั้นมองให้เป็นเรื่องปกติก็เช่นเดียวกับพลังงานที่เขาจะบอกเลยว่าช่วงนี้หรือเร็วๆนี้หรือตอนนี้หรือว่าในอนาคตอันใกล้นี้นะคะคุณเองอาจจะมีจุดสิ้นสุดอะไรบางอย่างซึ่งบางคนอาจจะบอกว่ารู้สึกไม่คุ้นชินรู้สึกไม่โอเครู้สึกว่าไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงสำหรับบางท่านหรือว่ารู้สึกว่าเออฉันยังเหมือนเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นเอ่อยังลองผิดลองถูกหรือรู้สึกทำให้เราแบบไม่ค่อยโอเคในช่วงระยะเวลาหนึ่งแต่โชคชะตาของคุณกำลังจะเหวี่ยงสิ่งที่ไม่ใช่ออกไปเพื่อเปิดให้สิ่งที่ใช่หรือดีหรือปังหรืออ่าเขาเรียกว่า เลิศเวอร์กว่าเดิมนะคะฉะนั้นเลยบอกว่ามันเหมือนเป็นการจบลงจากบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ใช่และเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่มันดีนี่เช่นเดียวกับพลังงานไพ่เขาค่อนข้างโคกันแบบมากๆจริงๆนะ อ่าเนี่ยก็เลยจะบอกว่าพลังงานช่วงนี้บางท่านอาจจะมีแค่ความรู้สึกต่างๆที่กิ่งฟ้าอยากให้คุณเองไปฮิลตัวเองเนี่ยเห็นไหมเหมือนไพ่บอกว่าฮิลการรักษาการเลี้ยงดูหรือการบำรุงนะคะเหมือนแปลว่าเราเองอาจจะกลับมาดูแลตัวเองมากขึ้นกลับมาดูแลสภาพจิตใจต่างๆหรือหาเวลาไปพักผ่อน social detox ละจากสื่อออนไลน์ไปทำอย่างอื่นหรือว่า อยู่ห่างไกลจากผู้คนต่างๆอะไรอย่างเงี้ยบางทีการอยู่คนเดียวหรือว่าการอยู่กับคนที่เราไว้ใจเพียงไม่กี่คนอะไรเงี้ยอาจจะทำให้มีความสุขขึ้นก็ได้นะคะแต่ละคนก็จะมี way ในการ relax หรือไป heal จิตใจไม่เหมือนกันบางคนบอกชอบเที่ยวต่างต่างจังหวัดเที่ยวต่างประเทศอ่าบางคนอาจจะบอกว่าเออตอนนี้แค่อยู่กับ สรรพสัตว์เลี้ยงหมาแมวและสรรพสัตว์เลี้ยงอื่นๆอย่างกิ่งฟ้าก็จะมีกระรอกจิ๋ว dormouse อย่างเงี้ยอ่าเป็นต้น heal จิตใจแต่ละคนก็มี way ไม่เหมือนกันบางคนอาจจะแบบว่าแค่นอนแบบ ขอโทษนะคะที่พูดภาษาบ้านๆเพราะกิ่งฟ้าก็แบบนี้คือนอนโง่ๆค่ะไม่ทำอะไรเลยหรือว่าแบบนอนพักผ่อนนอนดูซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยต่างๆมันก็ช่วยได้เยอะคือไพ่เขาแค่จะบอกเฉยๆว่าคุณควรมีสมาธิอ่าคุณอาจจะต้องหาเวลาในการที่จะ เขาเรียกว่าหลุดพ้นจากบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เราไม่สบายใจนะคะบางสิ่งบางอย่างเราไม่สามารถแก้ไขมันได้สิ่งที่เราแก้ไขคือแก้ไขตัวเราเองแต่ถ้าบางสิ่งบางอย่างเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่สำหรับเราจริงๆเราบอกว่าเราอยากจะเดินออกไปทำอย่างอื่นถ้าเราพร้อมทุกอย่างพร้อมสามารถออกไปทำอย่างอื่นได้เพราะไพ่จริงๆขึ้นการเปลี่ยนแปลง ในเชิงคำว่าคุณเองอาจจะไปทำอย่างอื่นอาจจะมีการเปลี่ยนตำแหน่งปรับตำแหน่งมีงานใหม่ย้ายถิ่นฐานย้ายที่อยู่อาศัย หรือย้ายตำแหน่งงานหรือย้ายแผนกเป็นได้หมดเลยหรือบางคนอาจจะบอกย้ายบริษัทหรือบางคนอาจจะมีการขยับขยายกิจการทำอะไรใหม่ๆอยู่กับทีมใหม่อย่างเงี้ยเป็นได้หมดเลยนะคะหรืออาจจะบอกว่าบางคนอาจจะเปลี่ยนซิ่วย้ายคณะก็ได้ในเรื่องของการเรียนหรือบางคนอาจจะบอกเอออยากเรียนเพิ่มอยากเรียนปริญญาต่ออะไรเงี้ยหรืออาจจะเป็นการเรียนเสริมเรียนเพิ่มเพื่อต่อยอดในเรื่องของการเรียนรู้บางคนเรียนเพื่อเป็นงานอดิเรกบางคนอาจจะเรียนเพื่อเอามาต่อยอดในเรื่องใบปริญญาต่างๆหรือเรียนเอามาต่อยอดในเรื่องของการงานหรืออาชีพในอนาคตก็ได้อะไรเงี้ยดีทั้งหมดค่ะคือไพ่ขึ้นดีมากนะคะจะบอกว่าช่วงนี้คุณเองอ่ะมีโอกาสที่คุณจะได้รับความสนใจแบบแรกๆเลยเหมือนแบบเป็นหนึ่ง วี ไอ พี หรือเป็นหนึ่งว่าคุณเองอาจจะ เอ่อช่วงนี้เหมือนมีคนรับฟังเราเชื่อฟังเราให้เกียรติเรานะคะหรือว่าค่อนข้างที่ตัวเราเองอะค่ะถ้าสมมุติเราแข่งขันอ่าเรามักจะได้รับชัยชนะแต่อย่าลืมนะต้องแข่งกับตัวเองนะดีที่สุดแต่ถ้าไปแข่งกับคนอื่นเครียดตายนะคะฉะนั้นแข่งกับตัวเองดีที่สุดแต่ไพ่มันขึ้นลักษณะว่าคุณเองอาจจะประสบความสำเร็จตามเป้าหมายหรือประสบความสำเร็จในบางอย่างหรือบางคนอาจจะบอกว่าเออการแข่งในเรื่องของการทำยอดอ่าต่างๆเนี่ยคุณเองอาจจะติดอันดับ top top เลยหรืออันดับที่หนึ่งเลยก็ได้นะคะแล้วใครที่ทำอะไรที่เกี่ยวกับต่างประเทศต่างภาษาต่างที่ต่างถิ่นสื่อออนไลน์อะไรที่มันอาจจะเกี่ยวโคกับความทันสมัยอ่าเกี่ยวโคกับเรื่องความเป็นความตายอย่างเช่นบางคนทำประกันบางคนอาจจะ หมอแพทย์พยาบาลอะไรเงี้ยหรือเป็นอาชีพที่ต้องเกี่ยวกับเรื่องการซ่อมแซมปรับเปลี่ยนปรับปรุงออกแบบวิศวะอะไรเงี้ยเป็นได้หมดหรือว่าเป็นอาชีพเกี่ยวกับเรื่องการซ่อมรถซ่อมอะไรเงี้ยหรือการตกแต่งต่างๆอะไรเงี้ยบางคนอาจจะทำอาชีพที่อาจจะแบบเกี่ยวกับคลินิกศัลยกรรมความงามเป็นได้หมดเลยนะคะหรือเป็นอาชีพที่ต้องเดินทางไม่อยู่ติดกับที่เป็นอาชีพที่ต้องติดต่อประสานงานต่างๆเป็นอาชีพเฉพาะทางนะคะหรือแม้กระทั่งบางคนบอกว่าเออขายของขายอาหารผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆอะไรเงี้ยได้หมดเลยช่วงนี้คือค่อนข้างดีมากๆถ้าเราทำอาชีพอย่างถูกกฎหมายไม่ผิดศีลธรรมใดๆทำไปเลยดีมากๆเป็นดวงของความรุ่งเรืองและช่วงนี้คุณจะมีความอบอุ่นใจมากยิ่งขึ้นหรือรู้สึกว่าเหมือนบ้านเป็นบ้านหรือช่วงนี้บางคนบอกว่าจะชาร์จพลังงานยังไงนอกจากที่กิ่งฟ้าบอกคืออย่างที่กิ่งฟ้าบอกอยู่บ้านอยู่บ้านดีกว่านอนโง่ๆอยู่บ้านก็ได้มันเป็นการชาร์จพลังงานที่ดีแต่บางคนอาจจะมีโอกาสได้อสังหาริมทรัพย์ได้บ้านได้รถได้ที่ดินก็ได้หรือเป็นลักษณะคำว่ามรดกที่เราต้องได้สืบทอดมาหรือบางท่านอาจจะแปลว่าเจอสถานที่ที่รู้สึกว่าใช่สำหรับเราบางคนบอกเออเนี่ยอยากจะไปเปิดอ่าเขาเรียกว่าเปิดร้านอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเอ้ยไปเจอสถานที่ location ที่เหมาะเลยอะไรอย่างเงี้ยเป็นได้หมดเลยเพราะว่าพลังงานจะมีการเกี่ยวโคเกี่ยวกับเรื่องเอ่อเขาเรียกว่าบริษัทตึกอาคารบ้านเรืออะไรต่างๆค่อนข้างโดดเด่นหรือบางคนเป็นนายหน้าขายที่ดินขายบ้านขายอะไรเงี้ยพวกเนี้ยช่วงนี้จะค่อนข้างดีนะคะแต่บางท่านอาจจะมีโอกาสออกรถได้ด้วยเช่นเดียวกันหรือไม่เช่นนั้นจะเป็นการเดินทางหรือว่าช่วงนี้ชีพจรลงเท้าแล้วดีมากๆเป็นพิเศษเลยนะคะบางท่านอาจจะมีโอกาสมีมีเกณฑ์ที่จะเดินทางไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศไม่ว่าไปทำงานไปเรียน หรือว่าเป็นลักษณะของการที่แบบไปพักผ่อนหย่อนใจก็ได้ได้ทั้งหมดเลยนะคะแต่ช่วงนี้มันอาจจะแปลว่าทำงานค่อนข้างหนักทำงานค่อนข้างเยอะหรือบางคนอาจจะเรียนหนักหรือบางคนเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยมันเลยอาจจะมีแบบความเหนื่อยบ้างแต่อย่าเพิ่งท้อนะคะเพราะว่า สิ่งที่เราลงแรงไปสิ่งที่เราเพียรพยายามคุณจะได้สิ่งที่ดีๆตอบรับมาแน่นอนคือความสำเร็จหรืออย่างน้อยคุณได้ประสบการณ์นะคะไม่เสียแรงเปล่าแน่นอนไม่ต้องห่วงนะคะแล้วช่วงนี้คุณเองอาจจะมีคนมาว่าจ้างงานเราเยอะหรือมีคนชื่นชมหรือว่าชื่นชอบในผลงานหรือศักยภาพของเราหรือบางคนบอกว่าช่วงนี้ ขายของกินอะไรเงี้ยแล้วแบบเออมีลูกค้าประจำแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าฝีมือหรือว่าความสม่ำเสมอหรือว่ามาตรฐานการบริการของเราเนี่ยมันมันคงที่มากๆกิ่งฟ้ามองว่าดีไปต่อได้เลยนะคะเนี่ยไพ่มันขึ้นความปลอดภัยหรือคุณเองอาจจะแปลว่ารู้สึกว่าตอนนี้ทุกอย่างมันกำลังเข้าที่เข้าทางหรือว่าเป็นไปตามที่เราวางแผนเอาไว้ต่างๆนะคะถือว่า successful มากๆดีมากๆช่วงนี้คุณมีแรงฮึดสู้ในการทำสิ่งต่างๆให้เกิดผลดีด้วยเช่นเดียวกันเนี่ยเป็นความสำเร็จที่ดีมากนะ ราศีมังกรช่วงนี้คุณจะเจอสิ่งที่ดีนะ แต่อย่าทำอะไรผิดศีลธรรมแค่นั้นเลยนะคะ แต่ถามว่ามันต้องมีการแบบเอาอีกหนึ่งอย่างบางคนอาจจะต้องเสียเงินไปกับการซ่อมแซมหรือซื้อของอ่าเพื่อเอามาต่อยอดอะไรบางอย่าง หรือลงทุนอะไรบางอย่าง ในช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์ต้องเสียตังค์อยู่บ้างแต่มันได้ผลประโยชน์ตามมา แต่บางคนอาจบอกว่าเสียเพื่อที่จะรอกำไรตามมาในอนาคต หรือบางคนอาจจะบอกอีนู่นพังอีนี่เสีย หรือว่าต้องซื้อแบบเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์เพื่อเอามาทำมาหากินต่างๆ ก็คือได้ คือถ้าเสียไปกับสิ่งที่จำเป็นได้เลยนะคะ แต่ก็ถ้าเสียไปกับสิ่งที่มันไม่จำเป็นช่วงนี้คิดหน้าคิดหลังดีๆแล้วกันอะไรที่มันเป็นความฟุ่มเฟือยกิเลสตัณหามากเกินไป ถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องจ่าย เก็บไว้บ้าง เก็บไว้เพื่ออนาคตนะคะ ช่วงนี้คุณจะค่อนข้างใช้ความคิดหรือสติปัญญาเยอะ แต่ความคิดและสติปัญญาของคุณจะค่อนข้างดี ความคิดสร้างสรรค์ของคุณโลดแล่นดีมากๆนะคะ หรือช่วงนี้คุณอาจจะมีเรื่องที่ต้องอคิดวนไปวนมา คือถ้าเป็นการคิดวนไปวนมาเพื่อหาจุดที่ดีที่สุด หรือว่าแบบ เหมือนเป็นหนึ่งเขาเรียกว่า brainstorming เนาะแบบแบบพยายามหาแบบ ซอสต่างๆ หาแหล่งต่างๆ ในการทำข้อมูล research ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนหาความรู้เข้าตัวอันนี้โอเค แต่ถ้าช่วงนี้คุณอาจจะใช้ความคิดในเชิงคำว่าคิดเยอะคิดมากเนี่ยกิ่งฟ้าขอกอดเป็นกำลังใจนะว่าทุกคนเป็นได้กิ่งฟ้าก็เป็นค่ะ แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะ พยายามหาสิ่งอื่นทำพยายามหลุดจากอารมณ์ตรงนั้นให้ได้ อย่าให้อารมณ์มาหลอกคุณได้ ถ้าคุณหมั่นนั่งสมาธิเป็นประจำมีสติอยู่กับเนื้อกับตัวแล้วก็หัดฝึกจิตหัดหัดฝึกสมาธิทุกอย่างจะดีขึ้นจะค่อยๆดีขึ้น หรือเผลอๆคุณจะรู้แล้วอ๋อฉันกำลังฟุ้งซ่านฉันกำลังคิดมากและฉันกำลังคิดวนอยู่ในอ่างจะเอาอารมณ์ไปทำอย่างอื่นเหมือนตัวเราเองจะแบบไปทำอย่างอื่น บางคนนะคะเหมือนเปลี่ยนเหมือนเปลี่ยนสมมติบางคนบอกว่าโอ๊ยนอนอยู่กับที่แล้วแบบเบื่อชีวิตไม่มีอะไรเลยอ่ะออกไปล้างจานออกไปเล่นกับสรรพสัตว์เลี้ยงเอ่อออกไปทำอย่างอื่นที่มันเป็นประโยชน์ดีกว่าอะไรเงี้ยเหมือนเปลี่ยน action ตัวเองอะค่ะอ่าหลอกสมองมันนิดนึงว่าเฮ้ยฉันไม่ได้เป็นอะไรอะไรเงี้ยแต่เราไม่ได้มองโลกสวยนะแต่นี่มองบนความเป็นจริงด้วยในเวลาเดียวกันนะคะแล้วก็ช่วงนี้คุณจะมีคนรักคนเมตตาคนดีช่วงนี้ถ้าคุณจะทำบุญอะไรแนะนำทำบุญเกี่ยวกับเรื่องสรรพสัตว์จะยิ่งดีจริงๆกิ่งฟ้าอยากให้ทำกับคนแล้วก็สรรพสัตว์ด้วยเนาะแต่ช่วงนี้ไพ่ขึ้นเกี่ยวกับเรื่องสรรพสัตว์คือทานมังสวิรัติหรือทานเจก็ได้ทุกวันพระวันพระมีสี่วันต่อเดือนไปโหลดแอปวันพระลงมาในมือถือก็ได้นะคะแล้วก็ อีกหนึ่งอย่างก็คือช่วงนี้ ถ้าจะทำบุญอีกหนึ่งอย่างคือ เป็นเน้นเป็น พวกทำบุญเกี่ยวกับมูลนิธิช้าง หมาแมวสรรพสัตว์อื่นๆก็ได้ดูแหล่งที่ไว้ใจได้ที่เราอยากทำจริงๆเป็นการซื้อแบบของกินของบริโภคไปบริจาคก็ได้อาจจะไม่จำเป็นต้องให้ตังกับกับถึงแบบให้ตังเต็มๆก็ได้เป็นการ เอาเอาเงินของเราไปซื้ออะไรเงี้ยเท่าที่เราไหวแต่ต้องทำโดยที่เราไม่เดือดร้อนนะคะแต่อย่างที่กิ่งฟ้าบอกถ้าสมมติเราไม่อยากทำแบบนี้ก็คือทานมังสวิรัติไปเลยทุกวันพระได้เลยนะคะช่วงนี้ฝึกจิตนะเนี่ยไพ่ขึ้นการถอดจิตหมายถึงว่าการฝึกจิตการมองตัวเองมองจิตตัวเองว่าตอนนี้เราเป็นยังไง อ่าเหมือนฮีลตัวเอง หรือไม่เช่นนั้นการปรึกษาคนที่เราไว้ใจหรือผู้เชี่ยวชาญ หรือคนที่มีเป็นผู้รู้มากกว่าเราอ่ะอาจจะช่วยทำให้จิตของเราดีขึ้นนะคะ ตรงจุดนี้นะคะอ่ะเห็นไหมเห็นไหมแปลกนะขึ้นแต่สรรพสัตว์ทั้งหลายทำบุญทำทาน แต่ถ้าเราจะทำกับเพื่อนมนุษย์กันเองก็เป็นการบริจาคเกี่ยวกับเรื่องของกินของบริโภคอ่าต่างๆก็ได้ อย่างที่กิ่งฟ้าบอกทำโดยที่เราไม่เดือดร้อนนะ แล้วช่วงนี้ถ้าคุณควบคุมจิตควบคุมสมาธิได้คุณจะควบคุมสถานการณ์ที่อยู่ตรงหน้าคุณได้ ไม่ว่าเป็นสถานการณ์ดีหรือไม่ดีเราจะแก้ไขได้ หรือถ้าดีอยู่แล้วเราจะไม่หลงระเริงมันเหมือนกับว่าช่วงนี้คุณจะควบคุมสถานการณ์ทุกอย่างได้ลงล็อกมากยิ่งขึ้น หรือว่าวางแผนได้ดีมากยิ่งขึ้นในชีวิต คุณจะมีการตัดขาดจากสิ่งที่มันไม่ใช่หรือคนที่มันไม่ใช่นะคะ เหมือนเป็นการพังทลายจากสิ่งบางอย่างที่มันไม่ใช่หรือไม่เหมาะสำหรับเราในตอนนี้ตอนนี้แล้วก็ได้ มันไม่เชิงไม่ดีหรอกแต่อาจจะไม่เหมาะสำหรับเราแล้วก็ได้ หรือบางคนอาจจะเป็นการหลุดพ้นจากคนที่มันไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ทุกคนนะ อย่าเอาไปเครียดนะ บางท่านอาจจะเพิ่งผ่านงานสีดำมานะคะ กิ่งฟ้าขอแสดงความเสียใจด้วยในกรณีที่แบบเป็นอาจจะเป็นแบบคนใกล้ตัวคนใกล้ชิดอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราบอกเรามีเหตุต้องไปร่วมงานงานสีดำอ่ะก็เขาเรียกว่าทำบุญช่วยเหลือต้องต้องทำอยู่แล้วเนาะของเหล่านี้นะคะแต่ถ้าเราแบบประสบเองอะไรเงี้ยเหมือนแบบมีงานสีดำกับคนใกล้ตัวนะคะ กิ่งฟ้าเป็นกำลังใจกอดแน่นๆผ่าน YouTube ตรงนี้ไปเลยนะคะ เพราะว่าบางท่านอาจจะเป็นการเหมือนแบบเพิ่งผ่านอะไรบางอย่างที่เป็นเหมือนแบบผ่านการสูญเสียก็ได้สำหรับบางท่านนะคะ แต่ถามว่าทุกอย่างเดี๋ยวจะดีขึ้น ทุกอย่างใช้เวลาในการรักษาค่ะ กอดเป็นกำลังใจนะมากๆเลยกิ่งฟ้าเข้าใจเพราะว่ากิ่งฟ้าเองก็สูญเสียคนที่รักมากที่สุดไปเมื่อไม่ประมาณปีปีกว่าแล้วแต่ก็ยังแบบเขาเรียกว่ายังอยู่ในใจเสมอทุกอย่างเราเองก็ดำเนินชีวิตต่อไปเนาะะเพื่อคนข้างหลังนะแค่นั้นเองนะคะ จงสลัดความไม่มั่นใจ บางทีบางครั้งช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะฉันจะทำดีไหมกลัวจังเลยอะไรเงี้ยบางสิ่งบางอย่างถ้าสมมุติว่าถ้าเรามัวแต่กลัวนะคะ มันจะไม่สามารถเดินไปข้างหน้าได้เลยนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ว่า เดินไปข้างหน้าโดยไม่วางแผนเลยก็ไม่ได้ทุกอย่างต้องเดินทางสายกลางไม่มากไม่น้อย แต่กิ่งฟ้าจะเสริมความมั่นใจให้กับคุณว่าถ้าคุณมีประสบการณ์มาในระดับหนึ่งหรือว่าถ้าเราบอกไม่มีประสบการณ์เลย แต่ถ้าเรามีความ ความพยายามความเพียรพยายาม หรือพรแสวงตั้งใจแสวงตั้งใจแบบทำมากๆ การฝึกฝนหลากหลายชั่วโมงอย่างเงี้ยหรือประสบการณ์เดี๋ยวมันก็จะเข้ามาหาคุณเอง จงสลัดความไม่มั่นใจ อย่าคิดว่าเองทำไม่ได้ อย่าให้ใครมาดูถูกเรา หรือถ้าใครมาดูถูกเราแล้ว อย่าใส่ใจ แต่ถ้าสิ่งที่เขาพูดเอามาปรับปรุงเอามาเป็นแรงผลักดันจงทำแต่ถ้าเอามาเครียดเอามา วิตกกังวลอย่าหาทำนะคะ สลัดตรงนั้นทิ้งไปออกไปให้ได้ ช่วงนี้คุณเองอาจบางท่านอาจจะมีโอกาสไปทำเสริมสวยเสริมหล่อก็ได้ จริงๆไพ่ขึ้นมาลักษณะเนี้ยมันเหมือนเป็นคำว่าบางคนอาจจะทำหัตถการเสริมสวยเสริมหล่อ หรือบางคนอาจจะแบบไปออกกำลังกายช่วงนี้อาจจะพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเราเองบางคนอาจจะกลับมาออกกำลังกายเหมือนที่กิ่งฟ้าเหมือนลดน้ำหนักลงไปอะไรอย่างเงี้ยเพื่อสุขภาพที่ดี เพราะว่าตัวกิ่งฟ้าเองอ่ะขอโทษที่ต้องยกตัวอย่างตัวเองนะเพราะว่า ทุกคนอาจจะเห็นได้ชัดมากว่ากิ่งฟ้าแบบลดลงไปแบบเขาเรียกว่ากิ่งฟ้าลดน้ำหนักไปประมาณเกือบสามสิบกิโลอะค่ะ เพราะว่ากิ่งฟ้าป่วยไม่สบายร่างกายไม่โอเคแล้วเริ่มไม่ไหวแล้วเริ่มหยุดหายใจขนาดหลับแล้วมันเลยทำให้เราแบบมีแรงผลักดันฮึดสู้ก็ได้ในการที่จะแบบเปลี่ยนแปลงตัวเองฉะนั้นกิ่งฟ้าเป็นกำลังใจถ้าใครแบบอยากจะทำให้ตัวเองดูดีขึ้นหรือบางคนอาจจะบอกว่าอยากให้สุขภาพตัวเองดีขึ้นนะคะเรากลับมาฮึดสู้ด้วยกันนะคะกิ่งฟ้ามองว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับตัวคุณเพราะว่าช่วงนี้คุณจะดูดีมีออร่าหรือกลับมาดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นกลับมาดูใจของตัวเองมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะอย่าทำอะไรผิดศีลธรรมช่วงนี้บางท่านอาจจะมีอยู่บ้างภายในจิตใจมนุษย์เราทุกคนมีค่ะมันมีด้านแบบด้านสว่างด้าน dark อะไรอย่างเงี้ยบางทีอย่าดึงด้านที่เป็น dark side ของเราออกมาเลยนะคะมันจะทำให้ตัวเราเองไม่มีความสุขแล้วมันทำให้เราทุกข์ใจเปล่าๆหรือเสียเวลาไปวันๆเลยนะคะฉะนั้นกิ่งฟ้าอยากให้คุณเองนะคะพยายามมองอะไรที่มันเป็นพลังงานด้านดีๆแต่ไม่ได้มองโลกสวยแต่มองเป็นความเป็นจริงแล้วก็ที่สำคัญการให้พลังงานดีๆกับผู้อื่นมันทำให้เรามีความสุขขึ้นจริงๆนะบางสิ่งบางอย่างถ้ารู้สึกว่าเอ้ยเราต้องการกำลังใจหรือพลังงานดีๆเหมือนส่งต่อพลังงานดีๆให้กับจักรวาลเหมือนเปรียบเปรยว่าส่งพลังงานดีๆให้กับผู้อื่นอะไรเงี้ยเรายิ่งให้สิ่งไหนออกไปสิ่งนั้นมันจะตักมันจะกลับเข้ามาหาเราเป็นเช่นนั้นจริงๆแต่ถ้าเรายิ่งส่งพลังงานด้านลบส่งพลังงานไม่ดีออกไปสิ่งนั้นมันก็ย้อนกลับมาหาตัวเราด้วยเช่นเดียวกันนะประมาณนี้เราก็อย่าทำอะไรผิดศีลธรรมผิดกฎหมายนะไม่ฉะนั้นดวงที่คุณจะดีขึ้นน่ะมัน drop ลงได้ทันทีช่วงนี้ระวังแค่เรื่องสุขภาพคือในเรื่องพวกอาการหนาวๆร้อนๆหรืออาการแบบการนอนไม่หลับหรือพักผ่อนไม่เพียงพอบางทีการนอนไม่ค่อยหลับหรือว่านอนน้อยทำให้จิตสภาพจิตใจของเรามันดิ่งลงได้นะคะอันนี้คือมันเป็นเรื่องจริงนะคะคุณสังเกตเวลานอนของคุณคุณต้องนอนให้ตรงเวลาหรือนอนให้แบบเป็นเวลาอย่านอนดึกมากเกินไปมันมันหลั่งสารต่างๆในในร่างกายออกมาได้อะค่ะแล้วมันทำให้บางทีบางครั้งเราเครียดวิตกจริตบางทีเอ๊ะทำไมหงุดหงิดจังเลยตื่นมาไม่สดชื่นมันมันเกิดจากการที่บางทีนอนไม่เพียงพอนะคะพักสมองบ้างนอนให้เยอะๆนิดนึงนะในบางครั้งนะอ่าแล้วก็ใบสุดท้ายที่กิ่งฟ้าจะให้สำหรับกองราศีมังกรนะก็คือช่วงนี้จริงๆเรื่องเงินเรื่องทองจริงๆใบสุดท้ายขึ้น Three of Pentacles เหมือนกันก็คือการเงินจริงๆกิ่งฟ้ามองว่าจะฟื้นตัวกำลังจะดีขึ้นหรือว่าไพ่ขึ้นคำว่ารวยเลยนะคะฉะนั้นก็ขอให้ร่ำรวยกันทุกคนแต่ไม่ใช่ว่ากิ่งฟ้าบอกดวงของคุณจะรวยแต่คุณไม่ลงมือทำเป็นไปไม่ได้นะคะเราต้องลงมือทำนะคะความร่ำรวยความมั่งมีสีสุขความมั่งคั่งมันเกิดจากการลงมือทำของคุณถ้าคุณลงมือทำแล้วยังไงกิ่งฟ้าพูดเลยว่าการเงินของคุณจะดีขึ้นหรือฟื้นตัวขึ้นนะคะแล้วก็รู้จักการมีสติในการอดออมด้วยในเวลาเดียวกันนะคะแต่ช่วงนี้กิ่งฟ้ามองเลยว่าดวงของการเงินของคุณขึ้นกองนี้ถ้าพูดตรงๆนะอาจจะไม่ได้พูดถึงเรื่องความรักเท่าไหร่นะคะเพราะว่ากิ่งฟ้ามองว่าถ้าไพ่ขึ้นยังไงก็ทำนายแบบนั้นนะคะเอาเป็นว่าก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญนะคะแล้วก็มีสติทุกย่างก้าวในชีวิตนะคะขอให้สิ่งดีๆความอบอุ่นความปลอดภัยเกิดขึ้นตามพลังงานไพ่ที่เกิดขึ้นมานะคะอีกหนึ่งอย่างสุดท้ายแล้วนะคะจริงๆขอแถมอีกนิดนึงแล้วกันถึงแม้ไพ่อาจจะไม่ได้บอกมากเกี่ยวกับเรื่องความรักแต่ช่วงนี้คุณมีเสน่ห์นะฉะนั้นบริหารเสน่ห์ให้ดีนะคะอาจจะมีคนที่ โอเคเหมาะเจาะเข้ามาก็ได้ แต่หรืออาจจะแบบมีคนที่เข้ามาคุยกระชุ่มกระชวยหัวใจก็ได้นะคะ แต่คนที่มันไม่ใช่หรือคนที่มันไม่ดีอาจจะมีเหตุหลุดพ้นออกไปนั่นเองนะคะ ขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ เป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะ กิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวตัวเองนะคะ ขอบคุณมากที่สนับสนุนกันหรือเพียงกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้วันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
เนื่องจากตอนนี้มีเว็บไซต์ผิดกฎหมายแอบอ้างชื่อช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าและชื่อช่องกิ่งฟ้า สองสี่หกห้า Channel ซึ่งทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านระวังมิจฉาชีพทุกรูปแบบและมีสติรอบคอบในการรับข้อมูลบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ